ความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเราฝึกทุกวันเนี่ยเราจะเก่งมันมากยิ่งขึ้น ถ้าอยากว่ายน้ำเก่งก็ว่ายน้ำทุกวันใช่ไหมถ้าอยากวิ่งเก่งก็วิ่งทุกวันเลย เออ รับรองเก่งแน่ เหมือนกันอยากเรียนวิชาไหนเก่งเนี่ยเราก็พยายามค่อยๆดูค่อยๆฝึกฝนทุกวัน อยากเก่งภาษาอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษทุกวัน อยากเก่งเลขก็คิดเลขทุกวัน อยากเก่งสมการก็แก้สมการทุกวัน เนี่ยมันเป็นหลักการเบสิกหลักการพื้นฐานง่ายๆเลยก็คืออยากเก่งเรื่องไหนเนี่ยก็ให้ฝึกเรื่องนั้นเนี่ยในทุกๆวัน โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกเรื่องของการแก้สมการกัน นักเรียนมาดูตามครูฮีมเลยนะ ตรงนี้ สามสิบห้า ส่วนด้วย สอง ขอไข่ลบห้าเท่ากับ เจ็ด ส่วนด้วย สาม อันดับแรกเลย ต้องการหาอะไร ต้องการหาตัวแปร ตัวแปรมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือขอไข่ ตัวแปรคือตัวที่เราไม่ทราบค่า ในขอไข่มันมีตัวพลุงพลังที่เราไม่ต้องการอยู่ก็คือมีเลขสองไม่เอา ไม่ชอบ ห้า ไม่ชอบ สามสิบห้า ไม่ชอบ เราต้องกำจัดไอ้ตัวสามตัวเนี้ยทิ้งไป อ่า ต้องกำจัดทิ้งไป คำถามกำจัดตัวไหนก่อน เออ แต่ก่อนไปถึงคำถามนั้นนะ มีสิ่งหนึ่งที่ควรจะถามก่อน เออ ว่า เอ๊ ตัวแปรมันอยู่ข้างล่างเนี่ย เราไม่ค่อยชอบมันนะ เราอยากจะแก้ให้มันง่ายยิ่งขึ้นใช่ป่ะ เราขอย้ายไปอยู่ทางด้านบน เห็นไหมนักเรียน เวลานักเรียนทำทีละขั้นทีละตอนเนี่ยนะ แต่ละบรรทัดที่เราทำเนี่ย มันจะค่อยๆง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม ขั้นตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นขั้นตอนที่มันยากที่สุดเลย เพราะเราต้องรู้ว่าเราต้องทำแบบไหน ใช่ไหม เนี่ย ตัวเนี้ยเราไม่อยากให้มันอยู่ข้างล่าง เราก็ย้ายมันขึ้นไปโดยการคูณไขว้ คูณคูณแบบนี้เลยนะ เนี่ย คูณสลับกันเขาเรียกว่าคูณไขว้ โอเคป่ะ อ่ะ เอาสามไปคูณกับ สามสิบห้า จะได้เป็นสามคูณสามสิบห้า แบบนี้นะ คิดว่าตรงนี้ทุกคนน่าจะได้ แล้วก็ครูก็จะเอาสองขอไข่นะ ลบห้าเนี่ยโยนขึ้นไปคูณกับเจ็ด จะได้เป็นเจ็ดคูณกับสองขอไข่ลบห้า แบบนี้ นักเรียนพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ถึงแม้ครูจะต้องพูดเป็นร้อยหนเนี่ย ครูก็จะพูด เออ ว่าต้องใส่วงเล็บด้วยเสมอ ถ้านักเรียนไม่ใส่ความหมายคือผิด และนักเรียนจะทำผิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ต้องใส่วงเล็บด้วยเสมอ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยนะ สมมุติเราไม่ใส่นะ ความหมายของมันก็คือว่ามันก็เพียงแค่เจ็ดเนี่ยคูณกับสองขอไข่แค่ตัวเดียว แต่การที่เราใส่วงเล็บหมายความว่าเจ็ดเนี่ยจะต้องคูณทั้งอะไร คูณทั้งก้อนตัวนี้เลย เออ เจ็ดจะต้องคูณทั้งก้อนตัวนี้เลย ฉะนั้นเนี่ยพยายามค่อยๆเรียนรู้หลักการมันเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด โอเคป่ะ โอเคนะ อ่ะ ได้บรรทัดนี้ออกมา โอเค เราต้องการหาอะไร เราต้องการหาขอไข่ใช่ป่ะ เออ นักเรียนดูซิ ไอ้ขอไข่เนี่ย ตัวที่เราไม่ต้องการมันมีสองใช่ไหม เหมือนที่เราคุยกันตอนต้น มีห้าแล้วก็มีเจ็ด ย้ายตัวไหนก่อน ย้ายเจ็ดก่อน เออ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกรั้ว เวลามองให้มองวงเล็บเหมือนรั้วบ้านใช่ไหม ย้ายตัวที่อยู่ห่างที่สุดก่อนก็คือเจ็ด เจ็ดย้ายไปหาร เพราะมันคูณอยู่กับรั้วบ้านใช่ไหม เราจะได้เป็น สาม คูณกับ สามสิบห้า แล้วก็ส่วนด้วยเจ็ด อ่า ได้แบบนี้นะ นักเรียนคิดว่าตัดทอนได้ไหม ได้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ได้เป็น สาม คูณอะไร สาม คูณ ห้า สาม คูณ ห้า เป็น สิบห้า อ่า สาม คูณ ห้า เป็น สิบห้า นะทุกคน โอเค จากนั้นทำยังไงต่อ เราก็ย้อนกลับมาดูฝั่งนี้ เอ๊ะ มันมี สอง นะ มันมี ห้า นะ ย้ายตัวไหน หลักการเหมือนเดิม ย้ายตัวที่อยู่ห่างก่อน ก็คือย้าย ห้า ไป ห้า ย้ายไปทำอะไร ครูฮีมก็จะย้ายมาบวกใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้มันลบ ย้ายไปฝั่งตรงข้าม ก็จะกลายเป็นบวก จะได้เป็น สิบห้า บวกด้วย ห้า สิบห้า บวกด้วย ห้า มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สอง ขอไข่ ใช่ไหม โอเค สอง คูณอยู่กับขอไข่ ย้ายไปหาร จะได้เป็น ยี่สิบ หารด้วย สอง ซึ่งก็มีค่าเป็น สิบ ขอไข่เนี่ย ก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบ อันนี้ก็คือคำตอบของสมการนะ ตอบ สิบ